หมู่บ้านน้อยใหญ่รวมเป็นตำบล จากหลายตำบลรวมเป็นอำเภอ จังหวัดของฉันน่าอยู่นะเออ ทายสิเธอ ฉันอยู่จังหวัดอะไร หมู่บ้านน้อยใหญ่รวมเป็นตำบล จากหลายตำบลรวมเป็นอำเภอ จังหวัดของฉันน่าอยู่นะเออ ทายสิเธอ ฉันอยู่จังหวัดอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย วันนี้ตื่นนอนตอนเช้าอย่าลืม อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ชำระล้างร่างกายให้สะอาด และที่สำคัญทานอาหารเช้าด้วยนะคะลูก เพราะว่าอาหารเช้าเป็นอาหารมื้อที่สำคัญมาก เพื่อไปเลี้ยงสมอง และทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง มีแรงในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อ่าและเด็กๆคะอย่าลืมช่วงนี้เชื้อไวรัสยังไม่ได้หายไปไหนนะคะลูก ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมนะคะ สวมหน้ากากอนามัย พกเจลหรือว่าแอลกอฮอล์หมั่นล้างมือบ่อยๆ เมื่อเราหยิบจับสัมผัสสิ่งของ หรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะ อ่าเช่นเคย สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยจังหวัดของฉัน ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน แต่ก่อนอื่นไปทบทวนคำขวัญ สัญลักษณ์ และต้นไม้ประจำจังหวัดกันก่อนนะคะ ไปทบทวนกันเลยค่ะ คำขวัญจังหวัดนครราชสีมา เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน สัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครราชสีมา นั่นก็คือ รูปท้าวสุรนารี และซุ้มประตูชุมพล ซึ่งแสดงถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของท้าวสุรนารีนะคะ ที่กอบกู้เมืองนครราชสีมา จากกองทัพของเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ ซึ่งเด็กๆและทุกคนรู้จักกันในนามของย่าโม และต้นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมานะคะ นั่นก็คือต้นสาทร เป็นต้นไม้มงคลที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ และผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะคะ ก็คือนายวิเชียร จันทรโณทัย ทำหน้าที่ดูแล รับผิดชอบบริหารงาน ราชการส่วนภูมิภาคนะคะ และในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หมู่บ้านคือ ท้องที่ที่รวมบ้านหลายบ้าน ให้อยู่ในความปกครอง อันเดียวกัน และมีประกาศจัดตั้งเป็นหมู่บ้าน มีผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้าปกครอง ตำบลคือ หลายๆหมู่บ้านอยู่รวมกัน เราเรียกว่าตำบล อำเภอคือ ตำบลหลายๆตำบล ที่อยู่ใกล้กัน เราเรียกว่าอำเภอ
แห่งหนึ่ง เมื่อมีประชากรหรือผู้คนอาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก การสร้างบ้านที่อยู่อาศัยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมีเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกัน หรือติดต่อกันเป็นหลายๆหลัง บริเวณพื้นที่นั้นๆ จะเรียกรวมกันว่า หมู่บ้าน และหากมีหมู่บ้านรวมกันหลายๆหมู่บ้าน เราจะเรียกพื้นที่นั้นๆว่า ตำบล และหากมีตำบลรวมกันหลายๆตำบลล่ะคะ พื้นที่บริเวณนั้นๆจะเรียกว่าอะไรดี ใช่แล้วค่ะ บริเวณนั้นจะเรียกว่า อำเภอ และหากมีอำเภอรวมกันหลายๆอำเภอ เราก็จะเรียกพื้นที่บริเวณนั้นว่า จังหวัด และถ้าหากมีหลายๆจังหวัดรวมกัน เราก็จะเรียกพื้นที่บริเวณนั้นว่า ประเทศ การแบ่งเขตพื้นที่อาศัยของคนในแต่ละพื้นที่ ก็แบ่งเพื่อให้เกิดความสะดวกในการปกครอง ดูแลของผู้นำในท้องที่นั้นๆค่ะ
ฝึกออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วยอเทออดกันนะคะ ออกเสียงตามคุณครูค่ะ P P O O T T P O T pot หม้อ C K O O T T K O T cot เตียงเด็ก H H O O T T H O T hot ร้อน T T O O T T T O T tot เด็กเล็ก P ot pot หม้อ K ot cot เตียงเด็ก H ot hot ร้อน T ot tot เด็กเล็ก ทวนอีกครั้งนะคะ pot หม้อ cot เตียงเด็ก hot ร้อน tot เด็กเล็ก ฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมด้วยสระอนะคะ อ่านตามคุณครูค่ะ กออเกาะ หออเหาะ คออเคาะ ตออเตาะ มออเมาะ นออเนาะ ยออเยาะ ทออเทาะ ปออเปาะ งออเงาะ ลออเลาะ บออเบาะ ดออเดาะ จออเจาะ วออวอ ชออเชาะ พออเพาะ ถออเถาะ ฟออเฟาะ รออเราะ ผออเพาะ อออชออเฉาะ สออเสาะ ฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมด้วยสระอ อ่านตามคุณครูนะคะ กอ ก หออหอ คอ คอ ตอ ตอ มอ ม นอ น ยอ ยอ ทอ ทอ ปอ ปอ งอ งอ ลอ ลอ บอ บอ ดอ ดอ จอ จอ วอ วอ ชอ ชอ พอ พอ ถอ ถอ ฟอ ฟอ รอ รอ ผอ ผอ อ อ ชอ ชอ สอ สอ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ สาระที่สองนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เปิดไปที่หน้า สามสิบแปด สามสิบเก้า นะคะ และใบงานเสริมทักษะหน้าที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ มาดูที่ใบงานใบแรกกันนะคะลูก หน้านี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อำเภอ ตำบล หมู่บ้านนะคะ ให้เด็กๆเขียนบ้านเลขที่โดยเรียงลำดับ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ทั้งอาราบิกและเลขไทย ลงในช่องสี่เหลี่ยมตามเส้นทางนะคะลูก หน้านี้คุณครูเชื่อมั่นว่าเด็กๆหลายคนทำได้ด้วยตัวเอง ลองฝึกฝนและฝึกทำนะคะลูก ต่อไป หน้าที่สองหน้าที่สามสิบเก้านะคะให้เด็กๆขีดกากบาททับตัวเลือก ที่มีช่องการเดินทางจากบ้านไปถึงที่ว่าการอำเภอ เท่ากับจำนวนการเดินทางในภาพแรก ข้อหน้าหน้านี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆสองข้อก็คือข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ ไปดูที่ข้อหนึ่งกันค่ะ อ่ะวิธีการนับนะคะให้เด็กๆขีดทับช่อง สีเขียวทึบนะคะหรือว่าสีเขียวเข้มนั่นเองขีดนับตามช่องเลยภาพแรกที่กำหนดให้นะคะนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะข้อหนึ่งมีหกช่องต่อไปไปดูที่ตัวเลือกภาพแรกฝั่งด้านขวามือนะคะ นับตามช่องเลยค่ะ หนึ่งเด็กๆเอาดินสอขีดอย่างนี้ก็ได้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ด อ่ะอันนี้เจ็ดช่องนะคะ ต่อไปภาพที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เขียนเลขหกเลยค่ะ ต่อไปภาพสุดท้ายนับพร้อมกับคุณครูนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ามีห้าช่องเพราะฉะนั้นจำนวนช่องการเดินทางที่มีจำนวนเท่ากับภาพแรกคือ ภาพที่สองนะคะลูกอ่ะก็คือหกช่องเด็กๆก็กากบาทเลยค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ ข้อสองเราต้องนับช่องแรกก่อนนะคะลูก ขีดนับพร้อมกับคุณครูเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเด็กๆก็เขียนเลขเก้าลงไปด้านบน ต่อมามานับที่ภาพแรกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะเขียนเลขเจ็ดไว้ด้านบน ภาพที่สองค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะเขียนเลขเก้าไว้ด้านบนค่ะต่อไปภาพสุดท้าย เรานับให้ครบเพื่อความมั่นใจนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ช่องที่มีการเดินทางเท่ากับภาพแรกที่เขากำหนดให้ก็คือ ภาพที่สอง เก้าช่องใช่ไหมคะเด็กๆก็กากบาทเลยอ่ะข้อสามและข้อสี่ลองฝึกทำดูนะคะลูก ต่อไปหน้าสุดท้ายใบงานเสริมทักษะหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะคะลูก ให้เด็กๆนะคะ เขียนที่อยู่ของเด็กๆตามที่คุณแม่หรือว่าคุณพ่อบอก แล้วขีดกากบาททับคำศัพท์ที่ออกเสียงคล้ายกับคำศัพท์ที่กำหนดให้ไปดูภาพด้านบนก่อนนะคะ อ่ะที่วงรีหรือว่าวงกลมนะคะลูกด้านบน ให้เด็กๆเขียนที่อยู่ของตนเอง สนทนากับคุณพ่อคุณแม่ ว่าเด็กๆอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ อยู่ตำบลอะไร หมู่บ้านอะไร อำเภออะไร และในอำเภอในหมู่บ้านของตนเองนะคะลูก มีผู้นำชุมชน ชื่อว่าอะไร ลองสนทนาชวนคุณแม่พูดคุยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูข้อหนึ่งและข้อสองด้านล่าง คำศัพท์คำแรกที่เขากำหนดให้เป็นรูปกาน้ำใช่ไหมคะ อ่ะกาน้ำร้อน แสดงว่าน้ำที่อยู่ข้างในต้องเป็นยังไงเอ่ย ร้อนใช่ไหมคะ อ่ะดูคำศัพท์คำแรก เฮออเทอ hot ร้อน คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยอเทออดเห็นไหมคะ ลงท้ายด้วยอเทออดนะคำนี้ ทีนี้ไปดูคำตัวเลือกสามข้อ ที่อยู่ในกรอบสีเขียวคำแรก เคออเทอ cot เตียงเด็ก คำที่สอง เคออะเบ cub ลูกสัตว์ คำที่สามนะคะ เพออะเพอ pup ลูกสุนัข คำไหนที่ออกเสียงคล้ายกับคำที่กำหนดให้ ภาพแรก อ่ะสังเกตง่ายมากเด็กๆก็ดู ภาพแรกลงท้ายด้วยอเทออดใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยอเทออดถึงจะออกเสียงเหมือนกันใช่ไหมลูก อ่า ก็คือคำว่า cot ใช่ไหมคะ เด็กๆก็กากบาททับคำศัพท์เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ง่ายมากเลย ทีนี้ ข้อสองเพออเทอ pot หม้อ คำนี้ลงท้ายด้วยอเทออดใช่ไหมคะ เราหาคำที่ออกเสียงคล้ายคำแรก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาคำที่ออกเสียงที่ลงท้ายด้วยอเทออดนะ มาดูคำแรก เรอะเกรัก แปลว่าพรม คำที่สอง เทออเทอ tot เด็กเล็ก คำที่สาม เลเอเก leg ขา อ่ะคำที่ออกเสียงคล้ายกับคำว่า pot ก็คือคำว่า tot นั่นเอง ลงท้ายด้วยอเทออดเหมือนกัน อย่าลืมเขียนชื่อทุกครั้งก่อนทำงานนะคะลูก และวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูปุ้มต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ